ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลกินเจกันนะครับหลายพื้นที่ก็คึกคักทำให้กระทรวงพาณิชย์ยังคงลงตรวจตาราคาสินค้าพืชผักกันอยู่ครับ ที่ตลาด ที่ตลาดเทศบาลหนึ่งจังหวัดพิษณุโลกนะครับการซื้อขายอาหารเจก็ยังคงคึกคักปีนี้ชาวเมืองพิษณุโลกก็กินเจมีจำนวนมากขึ้นนะฮะร้านขายร้านต่างๆก็เปลี่ยนจากการขายอาหารทั่วไปมาขายอาหารเจครับซึ่งมีลูกค้าต่อคิวซื้อกันก็ค่อนข้างจะแน่นร้านที่ได้ขอปรับราคาจำหน่ายอาหารเจเพิ่มเป็นถุงละสามสิบบาทก็มีนะฮะเนื่องจากราคาวัตถุดิบแทบทุกชนิดนั้นปรับเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะผักที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักแล้วก็มีราคาแพงขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เปิดเผยครับว่าปัญหาผักบางชนิดขาดตลาดมีราคาแพงเนี่ยได้ประสานไปที่ตลาดกลางทำการเชื่อมโยงผักสดจากเกษตรกรเข้ามาจำหน่ายโดยตรงนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นพร้อมจับมือกับห้างสรรพสินค้าตลาดกลางตลาดสดร้านธงฟ้าทั่วประเทศห้าร้อยสามสิบสี่รายครับเพื่อจัดงานพาณิชย์สั่งลุยเทศกาลกินเจตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบสามตุลาคมนะครับโดยการนำสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการกินเจทั้งวัตถุดิบอาหารปรุงสุกลดราคาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และก็จัดรถโมบายธงฟ้าหนึ่งร้อยคันนำสินค้าเจและผักสดไปขายตรงถึงชุมชนกันเลยครับหรือแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะฮะยังมีแหล่งในนิคมอุตสาหกรรมเพื่อที่จะลดรายจ่ายของพี่น้องประชาชนในย่านอุตสาหกรรมด้วยขณะที่ The One Insight นะครับเปิดเผยว่าเทศกาลกินเจปีนี้ค่อนข้างคึกคักและคาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดตลอดเทศกาลกว่า สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทครับคือส่วนใหญ่ก็อยู่ในกลุ่มที่มีรายได้สูงนะฮะมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สะท้อนถึงอาหารเจนั้นมีราคาสูงครับโดยปัจจัยส่วนหนึ่งมาจากต้นทุนการผลิตอาหารเจเช่นผักบางชนิดมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวนในประเทศไทย